เรื่องนี้ต้องชัดเจนก่อนเลย ขณะนี้มีข่าวแพร่สะพัดในโลกออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนแพลตฟอร์ม TikTok ว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. สาขาแม่สอดเปิดให้บริการลงทะเบียนรับเงินผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตแล้ว แต่เรื่องที่หลายคนกำลังพูดถึงนี้อาจไม่เป็นความจริง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะพลาดไม่ทันได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อนแชร์ต่อ เพราะทางธนาคารธกส.ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าข่าวที่มีการเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการเปิดจุดลงทะเบียนดังกล่าวนั้นเป็นข่าวปลอมอย่างชัดเจน ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรื่องแค่การส่งผ่านข้อมูลผิดๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการแอบอ้างชื่อและสัญลักษณ์ของธนาคารมาใช้โดยมิชอบ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะอาจนำไปสู่การหลอกลวงประชาชนผู้บริโภคได้ง่ายๆ ล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดพบว่าธกส.สาขาแม่สอดไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือให้บริการในลักษณะนี้แต่อย่างใดข้อมูลที่แชร์กันจึงไม่ถูกต้องและสร้างความสับสนให้ผู้คนในวงกว้าง ธนาคารได้ทำการแจ้งความและดำเนินการแจ้งระงับบัญชีที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลเท็จนี้แล้วเพื่อปกป้องสิทธิและความปลอดภัยของประชาชนทุกคน หลายท่านอาจสงสัยว่าแล้วเราควรจะเชื่อข่าวที่จะได้รับสิทธิ์หรือเงินช่วยเหลือจากรัฐอย่างไรดีคำตอบคือสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องตรวจสอบจากช่องทางทางการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือสื่อหลักที่น่าเชื่อถือเพื่อลดความเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงรวมทั้งอย่าเพิ่งแชร์ข่าวสารใดๆก่อนตรวจสอบความถูกต้องให้มั่นใจเสียก่อน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับกรณีข่าวปลอมที่แอบอ้างธนาคารรัฐแบบนี้ คุณเคยประสบหรือพบเห็นอะไรทำนองนี้บ้างไหม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย เพราะนี่คืออีกประเด็นร้อนที่อาจแบ่งความเห็นกันอย่างชัดเจนว่าจะควรให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข่าวสารแค่ไหนในยุคข้อมูลข่าวสารล่องลอยอย่างวันนี้